มีเหตุย่อมมีผลนะคะ เหตุใดในชาตินี้มีพ่อและแม่อยู่พร้อมหน้า เพราะคุณช่วยเหลือไม่ดูแคลนคนไร้ญาติในชาติก่อน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ วันนี้นะคะแอดมินจะมา แบ่งปันสูตร 1 เน้นๆให้เลยนะคะ 3 ตัว 2 ตัวเด็ดๆเลยค่ะ ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 ที่จะถึงนี้นะคะ งวดที่แล้วเข้า 1771 เต็มๆเลยนะคะ ใครที่โชคดีแอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนใครที่ผิดหวัง เดี๋ยวเรามาตามกันต่อในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องส่องหวย Channel ทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ เป็นช่องเล็กๆนะคะ มีเข้ามีหลุดก็จะพึ่งทิ้งกันไปไหนนะคะ ใครที่รอสูตร 1 ของ ช่องส่องหวยนะคะ วันนี้แอดได้มาแอดก็รีบเอามาลงให้ทันทีเลยนะคะ ไม่ดีรออะไรนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่า ตัวเลขของสูตร 1 มีตัวไหนบ้างนะคะ ใครชอบก็จัดไปได้เลยนะคะ ใครไม่ชอบก็ผ่านไปได้ค่ะ ส่วน ช่วงนี้นะคะ มีฝนมีแดดมี โควิดนะคะ ยังไม่จบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นออกจากบ้านอย่าลืมดูแลสุขภาพใส่แมสสวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลข มีไม่เยอะนะคะสำหรับคลิปนี้ดูให้จบนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดนะคะ กดติดตามแอดด้วยค่ะ ใครที่กดติดตามแอดแล้วแอดก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะ ถ้าแอดพูดผิดประการใดแอดก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่แอดให้นะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ ตัวเลขที่แอดให้นะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสูตร 1เขาจะเน้นให้ตัวไหนบ้าง 3 ตัว 2 ตัวเด็ดๆเลยนะคะ งวดที่แล้วนะคะ รับทรัพย์กันไปทั่วหน้านะคะ มีคนฝากแอดมาทำบุญ เพราะว่าแอดจะไปทำบุญนะคะ มีคนฝากมาทำบุญนะคะ เล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆนะคะ เราก็ทำบุญด้วยกัน ใครไม่สะดวกก็ทำบุญแถวบ้านนะคะ บาท 2 บาทกุศลมหาศาลเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมสะสมบุญกันเยอะๆนะคะ แอดก็พูดทุกคลิปอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ แอดก็เป็นห่วงแฟนคลับ FC เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ตอนนี้นะคะ บางคนก็ไม่ได้ทำงานนะคะ ก็อยากมีโชคมีลาภกันนะคะ แอดก็อยากให้ท่านผู้ชมนะคะ มีโชคมีลาภกันนะคะ รีบหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ได้เลยนะคะ ใครชอบ ถ้าเกิดตัวไหนที่ไปตรงกับใจของใครนะคะ จัดไปเลยนะคะ แอดก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่ามีตัวเลขตัวไหนบ้าง ไปตรงกับใจของใครบ้างนะคะ ตัวเลขของหมูทอง ตัวเลขของหมูทองเดี๋ยวแอดจะลงให้นะคะ วันนี้แอดลงสูตร 1 ให้ก่อนนะคะ แล้วก็จะตามด้วยสูตร 2 และของหมูทองนะคะ 3 ตัวให้เลยนะคะ 5 7 9 0 3 7 5 5 1 7 0 5 2 8 5 9 8 6 นะคะ อย่าลืมนะคะว่าตัด 2 ตัวหน้า 2 ตัวท้ายด้วยนะคะ เลขวิ่งนะคะ ใครชอบขาวิ่งก็ 6 5 3 มัดรวมก็ได้นะคะ ใครชอบนะคะ แอดชอบ 3553 นะคะ ส่วน 2 ตัวก็จะมี 5 1 5 0 2 8 3 7 3 8 5 7 6 0 8 5 3 9 6 8 นะคะ อย่าลืม 35 ด้วยเนาะ แอดก็อยากจะได้ 35 เหมือนกันนะคะ อย่าลืมเลข 6 กับเลข 9 เป็นตัวเดียวกันนะคะ เห็นไหมคะว่าหมูทองเขาจะ สูตร 1 นะคะ จะเน้นๆให้เลยนะคะ ส่วนของหมูทองนะคะ ต่อจากคลิปสูตร 2 เสร็จแล้วแอดจะลงของหมูทองให้นะคะ วันนี้นะคะ สูตร 1 เป็นยังไงบ้างคะ มีตัวเลขไม่เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะแอดขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าไข้มีเงินมีทองไก่กองมากมายเลยนะคะ มีโชคมีลาภในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 ที่จะถึงนี้นะคะ ลิ้นแอดก็พันกันมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวเลขที่แอดให้นะคะ จัดไปได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ